เฮ้ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง หัวหลุดเกมมิ่ง หัวหลุดพี่ ในวันนี้คุณผู้ชมผมนะครับมีเกมที่เหมาะสำหรับคนอกหักรักคุดรักตุ๊ดดีกว่าไหม หรือว่าเธอเห็นฉันเป็นเพียงของเล่นนะครับ นี่กูพูดอะไร เกมนี้มีชื่อว่า Be a Toy ใช่นะครับ เราก็ผมจะได้เล่นเป็นของเล่นนะครับ ของเล่นของเธอ ของเล่นที่เธอนั้นไม่เอาเรา <laughs> คนละของเล่นกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นั้นเขาจะให้เราเป็นของเล่นจริงๆเว้ย ซึ่งตัวละครของเรานะครับจะเป็นของเล่นเลย ตัวเรานะครับจะสามารถดึงหัวหลุดออกมาได้นะครับ หรือว่าสลักแขนตัวเองออกมาก็ได้ เพราะว่าเรานั้นเป็นของเล่นเว้ย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันมีQFE อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเรานั้นอยากจะเปลี่ยนอะไรนะ อย่างผมนะครับอยากจะให้แขนตัวเองหลุดออกมา ก็ให้เรากด F เว้วเห็นไหมแขนเราก็จะหลุดออกมา เอาอีกข้างหนึ่งนะครับ เว้วเห็นไหม แขนเราก็จะหลุดออกมาแบบนี้ หรือว่าจะเอาหัวหลุดก็ได้ ว้าวนี่นะครับ สุดยอดมากแขนพวกนี้แล้วก็หัวพวกนี้นะครับ เราสามารถไปต่อใส่ของคนอื่นได้ด้วยเว้ย ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียวเว้ย เดี๋ยวแขนกูตะกี้ไปเตะแขนตัวเองชิบหาย ถ้าจะให้จัดหมวดของเกมเกมนี้นะครับ เกมเกมนี้นั้นอยู่ในหมวดอะไร เกมเกมนี้จะอยู่ในหมวดแนว ragdoll นะครับ ถือว่าเป็น ragdoll ที่ค่อนข้างที่จะแปลกจริงๆ เราสามารถเป็น ragdoll ได้ด้วยนะเว้ยกดตัว R ใช่ไหมเว้ย เพื่ออะไรเนี่ย กดวิ่งเป็นการ shift แล้ว force respawn คืออะไร คือกูตาย <laughs> โอเค เกมเกมนี้นะครับมีสกุลเงินซึ่งเป็นตั๋วเว้ย เนี่ยจะเป็นไอตั๋วพวกนี้นะครับ ถ้าเราเก็บตั๋วเยอะๆ เราก็จะสามารถเอาเงินไปซื้อของได้ จริงๆต้องพูดว่าเอาตั๋วไปซื้อของได้ดีกว่า มันเป็นโค้ดนะ อย่างอันนี้ล่มเราต้องใช้ 250 โค้ดอะไรประมาณนี้นะ แล้ว be anyone นี่คืออะไรวะ เราสามารถเป็นใครก็ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไหนดูดิกูอยากเป็นใครวะ นี่กูอยากเป็นคุณซีแล้วคุณซีแต่งตัวอะไร <laughs> โอเค อันนี้นี่เหมาะสำหรับการที่กูจะเป็นเลยนะครับ เราต้องก๊อปชื่อคุณซีมาเปล่าวะ เอาละเป็นคุณซี no โอเค กูยอมจ่าย เป็นคุณซี เย้ oh god dude ทำไมคุณซีเขาเอาผมออกวะ ว่าใส่วิ่งเลยเนี่ย ผมว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันจะสนุกมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นกันหลายๆคนเว้ย เนี่ยอย่างเจ้าหมอนี่นะครับ หัวเขาขาดแขนเขาขาดนะครับ เราสามารถไปเก็บแขนของเขามาต่อได้ เฮ้ย แขนคนละข้าง เอ๊ะเป็นไง โอ้โหหล่าเท่เลยจริงๆแหมมันหล่าเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย แล้วสมมติว่ากูอยากจะได้หัวคนอื่นล่ะเฮ้ยเพื่อนเอาหัวมึงมา เอาหัวมึงมาสักดีๆ เอ้ย อันนี้หัวใครไม่รู้ ตกพื้น เดี๋ยวกูเก็บก่อนเลย <laughs> อ้าว อ๋อ ผมคิดว่าในโลกอนาคตนะครับมนุษย์เราก็น่าจะเหมือนกับ ตุ๊กตาพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดทางการแพทย์เขาพัฒนาไปไกล Stop Stop Shut up ถ้าเกิดทางการแพทย์มันพัฒนาไปไกลนะครับคือเขาก็จะแบบว่าสามารถดึงแขนของกูออกเลือดพุ่งอย่างเงี้ยแล้วเอาไปต่อกับคนอื่นเพื่อเป็นการแบบต่อเซลล์อะไรประมาณนั้นถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนั้นอยากจะมีร่างกายเป็นของคนอื่นแล้วเราก็อย่าลืมที่จะ ลองดูว้าวว้าวมีรถด้วย Click to flip โอเค คลิก yes มีการขับรถด้วยนี่ว่าไปเลยอุ้ย เฮ้ยกูอยากจะได้แบบตัวละครของใครที่มันแบบหล่อเท่อะกูอยากจะแบบเปลี่ยนตัวละครกับมึงอะอยู่เนาะเนี่ยดูดิตัวละครกูมันอุบาทมากเลยเกมนี้มันมี quest นะครับให้เรานั้น ไปยังตามจุดต่างๆเหรอเอ้ยไม่ใช่ให้เราทำตามนี้ Shoot the gun มีการยิงปืนด้วยเหรอวะ ไม่มีกันงั้นเราเข้าไปในปืนใหญ่ตรงนี้แทนโอ้ quest สำเร็จเลย ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นปืนเหมือนกันแต่ว่า อันนั้นมันเป็นปืนที่ใหญ่กว่าอยู่เนาะ เฮ้ยกูเจอแขนคนหล่น แขนอันมีค่า yes เอามา เย้ จำลองการยืมชิ้นส่วนมนุษย์ครับคุณผู้ชม ถือว่า Amazing มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้มันสามารถ PVP กันได้ด้วยเหรอวะดาบมาจากไหน ใครจะมาสู้กับกู มาบวกกันคุณผู้หญิง <laughs> เอาชิ้นส่วนเองมาเอ้ามันหายไปแล้ว อ๋อถ้าเราออกจากตรงนี้ เราก็จะไม่ได้ดาบมันเป็นสนามประลอง ให้ตายเถอะ superhero โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ย superhero เวทวัตโอ้ มันเพิ่มตัว Z เข้ามาเว้ยข้าได้ทำการค้นพบพลังที่แท้จริงอุซ่า บินสิวะโอ้โหโอ้เดินชมจันทร์กูปลดล็อกเดินชมจันทร์ได้ว่ะอ๋อมันหล่อเท่ได้ขนาดนี้ superhero จริงๆเลยว่ะโอ้โห ใช้ท่าเดินชมจันทร์ได้ตรงนี้มีพิซซ่าที่แดกเหลืออยู่กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้เฮ้ยเพื่อนหวัดดีตัวเราหล่อเท่นะเว้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเดินชมจันทร์นี่กูเดินชมจันทร์ได้ แม่งก็เท่เลยว่ะเฮ้ยอยากจะดวลดาบแบบใช้เดินชมจันทร์ว่ะเพื่อนมาดวลดาบกับกูหน่อย อุสา อา อา เลย เอาละ ไหนดูหน่อยดิตรงนี้มี Zero Gravity นะครับ คือเขาจะทำให้ทั้งเซิร์ฟเวอร์ ไม่มี Gravity อ่ะโอเคซื้อไปหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เรียบร้อยละ แล้วเกมนี้เราสามารถซื้อเงินได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะทำการซื้อเงินเอาไว้ ใครเอาอะไรมาล้างกูไว้ ไม่ให้กูไปไหนแล้วทำไมตัวละครผมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมวะเฮ้ยไม่กูไม่อยากเป็นตัวนี้กูอยากเป็นคนเดิมคนที่หล่อเท่ พัดลมได้โปรด ตัดคอกูทิ้งซะ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย hit the fan นะครับ quest สำเร็จ โอ้โห กูคิดผิดไปจนวันตาย ลูกนี้ไม่น่าจะซื้อ Zero Gravity มาเลยครับ มันควบคุมยากมาก และที่สำคัญมันกระโปกนะครับ ไม่นะ ไหนดูหน่อย มีอะไรที่มันแบบเจ๋งๆบ้าง เกมนี้สิ่งที่แพงที่สุดคืออะไร Shockwave จ้า Shockwave ซ่าซ่าไหนใครเข้ามาใกล้ๆกูดูกู shockwave ให้ กูเสียเงินไปกับสิ่งนี้ผมเกือบ 2,000 Robux นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมาก ถ้าเกิดคอร์สอันนี้นะครับ มันไม่คุ้มค่ากับ เงินเกือบ 2,000 Robux ที่ผมเสียไปนะครับ ผมจะทำการ live stream ใช้เชือกแขวนคอตัวเองสดๆนะครับล้อเล่น Shockwave โอเค กูคิดว่ากูคงได้ live stream อะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถ ฆ่าคนอื่นได้วะ มันทำให้แค่แบบของกระจัดกระจายอะนะครับ ตัวคนอื่นมันไม่กระจัดกระจายเว้ย เฮ้ย กูเอาบอลลูน แปะไว้ตรงหัวกูไม่ได้เหรอวะ โอ้ เฮ้บอยเนี่ยมาวิน อยากได้ห่วงเราไปป่ะ เราให้หมดเลย ทั้งตัวทั้งหัวเรา นี่ นายสามารถ <laughs> โอ้โอ้ว้าว เฮ้ยหัวคุณผู้หญิงโว้ โอ้ สวัสดีเพื่อนต้องการแขนกูด้วยป่ะ เดี๋ยวให้แขนไปด้วยเลยไอ้เฮ้ยโทษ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 หยิบผิดเวิร์ดวัด มันหายไปไหนหมดวะ แล้วหัวก็หายไปด้วย no oh my god ยอดเยี่ยมเลยสุดท้ายแล้วกูไม่มีหัวนะครับคุณผู้ชมครับ very sad อันนี้ถือว่าเป็นsad ending นะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้ sad ending นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมว่าจะทำหัวของตัวเองหายแบบนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่น map นี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆนะครับผมโคตรชอบเลย ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันเนาะ